สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีบ่สมองสุบอนบ่สุขุสุคน พอๆกับช่องเอินคือเก่าพี่น้อง ไปหาลิกไปลูก ไป
มา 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 ทำมาอยู่พี่บ่
น้องแทนสีฮุบมาอยู่บ้านปังแล้วพี่น้อง
ทำมาอยู่พี่บ่ สบายดีพี่น้อง
คำสิมาอยู่บ้านปังบ่ คำมาอยู่ใกล้แล้ว รถไถหนึ่งเครื่องของ
เขาบ่ได้ลองเบิ่งบ่
ทำมาอยู่พี่บ่
บ่อยู่น้ำลิกหั่นแหละลูก
ใส่แล้วมันมามับแล้ว
โอ้ย หามเอ้ย หามสิมาอยู่พี่บ่ ฮะ คักแหละ
มันยืดอยู่บ่
พ่วมเลย
มันมากกว่ามันบ่กว่า
พ่วมย่าง ดื้อ
บ่หลอดไฟน่ะ ใช่บ่ได้จักหลอดบ่
บ่
อืม
ใช่บ่บ่อยู่
น่าทานแล้วก่อน
เครื่องเต็มรถไถหนึ่ง อุ้ย ชูเอ้ย
แม่นนั่นแหละ
เอาชูมันดอกนั่นแหละ
แม้แต่ของสู้ยังเอามาเลยบ่
ไม่ เขาไปให้เขาบอกของไป
เฮือนมื้อนี้ พระเอกช่องเฮ็ดแล้วบาดนี้ ขึ้นบ้านใหม่เสียงดังเลย
ทำไมมันแย่อย่างนี้
เอาเฮือนบ่ได้ถู
ทำข้างหน้าดีกว่า
เครื่องไฟใส่ดีนะ ห้ามมือ ห้ามเอ้ย ห้าม นั่น นั่น ห้ามสิมาอยู่บ้านปังเลย
เอาลง
ทำสิแล่น โอ้ เออ
ต้องเฮ็ดของได้เฮ็ดอะไรกูว่า โอ้ย เฮ็ด
เอ้า เอ้า บ่สิมาตีอีก อ่าน หอนเอาเลย
เซ็ต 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 ป้า ป้า
โอ้ย อย่าให้ร้านเล่น
ป้า ป้า ไปลงตาราง
โทรไปก็บ่ฮับ จักแหละ ห้ามตู้เมียนเฮือน
เออ ทางนั้นมันคุ้มไหม
ทางนั้นน่ะตูดขึ้นมาอีกแล้ว วางจูกันนะ พูน ความดื้อบ่มีแพ้ท่อ เฮ้ย ระวังร้านตีตู้ใด
เบิ่งลูก
นั่นนั่นนั่น หำ
มามาไปไปไปน้ำพ่อใหญ่ไป น้ำพ่อใหญ่ มานั่นนั่นมาเบิ่งรถนี่ เบิ่งรถนี่มา
หำ เบิง เบิงมันขี้ดื้อ
ใหม่คันช่วยยังไง
ปิดให้ปิดไฟให้หน่อยนะ
ลงลงพอนพอนพอนโอ้ย
เปิด ถ้ามีคนอยู่มันก็บ่เป็นนั่นนี่ดอก
พาบ่าวริกมาค้นเครื่องค้นของใส่ น้องแทนพี่น้องเอ้ย ฮุบบ้าน
มันได้เอาไว้ได้ไว้อยู่เจ๊ ไว้อยู่เจ๊กูสะก่อนเดียว ขอสิเคลียร์ สิไว้
ทงเสื้อผ้าไปเนี่ย
มาค้ามันคือเผาลงแต่กะเลาะ ลงไหม
บันไดขั้นเป็นตะยานนะ
จับอุ้มร้านเด้ออันนี้ อ่ะเอิญสิลงไปคนคุณ
ถือตีนเฉยๆ ถือตีนเฉยๆ เฮ้อ มาเอ้ย
ก็เห็นบอก
ห่วยคนมาใส่ตู้ไว้เลยแทนไว้ก็ เว้นอะไรยัง
เออทำนอนที่ว่า
ข้าวหยัง ข้าวสารอีแม่เมื่อซีเอา เขาให้เมื่อตักซีเอาเด้อเขาบ่ได้ให้อันเจ้า เสื้อผ้าขอเด้อ
เบิ่ง
สิภาพขตู้เบิดขอตู้ป้าไว้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มา
จอมเมิน
พี่มาแทนเดี๋ยวก้มมือดื้อแล้ว
โอ้ อุ้ย
มันยังใส่
อ่ะอยากซอยอีกได้ผม
มามาโอ้ หามซอยนะ
เป็นอันอยากซอย โอ้ย <laughs>
ใหม่คันช่วยไม่ใหญ่มียัง
เฮ้ยไปเอาไว้นะ
ตายยังครับ นี่เอาเลยนะ
พยศ
อันนี้ส่งเสือเอาต้นเลย แล้วใส่มาได้แล้วเอาให้
มือหนึ่งก็ได้อยู่
เคยจับดึกถิ่มมันหายเลยได้เมื่อมันนะ จะนำสิไปตีตู้เถอะเบิ่ง
แล้วเมื่อยแล้ว
บ่มีคำว่าเมื่อยเบิดมื้อ
ของบักห้ามานะนางใบแจ้งเกิดบักห้ามามา
ความดื้อบ่มีไผทอ อามเอ้ย ทุญาดู ทุญา เด้อทุญา จี้จี้ บักคำสิไปนาน <laughs> ได้จังหวะนั่นน่ะ ดังอื้อโลด <laughs> โอ้ ดีใจบ่
เออนี่แหละ อื่นจะสิกวด
อุ้ยเครื่องของเครื่อง เอาขึ้นมาเถื่อละน้อยก็บ่โอ้ย
ยังบ่ทันได้ปลูก
เอามาเอามากันข้ามกันข้ามเรียกเรียกเรียก
ในใส่สะอาด
มันได้สะอาดที่เขียวๆนั่นน่ะ
พื้นเดียวนะ
เออพื้นเดียวนะก็สิปลูกซั่นได้เด้
หามา
สอบง่ายสั่งนะ
กับนุ่นยังวะ โอ้ยผู้เอาไว้นะกัน
อันนี้ไว้อันนี้ก้อนเท่านี้ไว้นี่ก้อนนี่นี่ ไว้นี่ก้อนก็ยังขีดลงอยู่
มามั่มอีหยังอีแหละ
นะ
ฮะ เบิดเลย
เอาไว้ลง
<coughs> มันกับบ่ได้ลายเพิ่นบ่ได้
แย่ กระปูนั่นท้อนออกเลยบ่
ถอนออกแล้ว
เดี๋ยวท้อนกันเตะใจต่ำมันเนาะ
น่ะๆๆๆ อู้โอ้ยขี่ไก่ป้อลูกขี่ไก่ป้อ
แย่แย่คือไปเพื่อนเพิ่ม
พี่น้องเอ้ย ฮ้อนเด้
ว่าจะข้าง
น้องแทนย้ายมาอยู่บ้านปังพี่น้องมาไกลเฮาเลย เฮาก็สิบ่ได้เที่ยวไปไกล
เวลาอยากกินนิ่มนี่ลูกอ่ะอ่ะนี่นิ่มนี่
ขี้มูกคือไร
เออขี้มูกไหล อ่ะนอนกินมาแม่เอาให้นอนมา
นี่นอนลงนี่นอนนี่
มาแม่ให้นอนมา อ่ะนอนลงนี่
โอ้ยแดดๆซะ หิวเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
นอนถามแม่เด้อ
อิหยัง หิวแล้วพี่น้องเมื่อยเล่นเลย มา มิมมิม เครื่องของ คือจะเบิ่งในรถไทยนะบ่ไกลหลายนะบัดคนขึ้นมาเลย พอปานนั้น กินให้มันอิ่มที่จะนางลูกนะฮะมา เอา <laughs> หมาเอ้ย จอมมึนเอียงปุกแป้งเอียงคือขี้ น่ะน่ะ มาค้ำบักค้ำขึ้นนอนนำเด้อแมลงเด้อ เด้อ
อันนี้นะ
กินบ่อยู่สิเด้อ
หน้าต่างก็พุ่น
มือโอ้ยแพท มาค้ำนอนอยู่ เครื่องของ เฮ้ย น้องจ๋า น้องแทนก็ย้ายมาอยู่บ้านปังเป็นที่เรียบร้อย
มาห้ามนอนเลย ที่อื่นไปเอามาให้อีแม่แล้วก็สิมาเก็บดี
มานอนพี่เลยบ่จำแรงนะ
เออจะนอนเลยแล้วเก็บมาเบิด
เออ โอ้ย
จอมมืดขนาดพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ ที่นอนห้องนี้
เออนอนห้องนี้ทางนั้นเป็นเปิด
หาจานหาคันแต่งคันใช่
เออ
ลาแหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอื่นด้วยพี่น้องเด้อผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย คลิปหน้าพอกันใหม่ยินดีมีแห่งสุขุสุขคนบ๊ายบาย เออบางครั้งเด่นปากกันนะ